มหัศจรรย์อะไรอย่างนั้นโอ้โหเกิดมาไม่เคยพบ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่านายอ่ะไม่เคยขี่จักรยานมาก่อน ไปงมโคงอยู่ที่ไหนฮะ ปกติอ่ะฉันไม่ได้ออกมาเล่นนอกบ้านหรอก
โอ้ยนายก็คงเหงาแย่สินะ
อืม
เอ๊ะตอนนี้นายไม่ต้องเหงาแล้วนะเพราะว่านายเนี่ยสามารถออกมาเล่นกับพวกเราได้ทุกวันเลย
อืมจริงเหรอ
อ้าวก็จริงนะสิเล่นกันหลายๆคนอ่ะสนุกจะตาย
ขอบใจพวกนายทุกคนมากเลยนะ
มา เดี๋ยวค่อยจะสอนขี่จักรยานให้
นั่นแหละนั่นแหละไม่โกรธจะโกรธได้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 ไม่โกรธไม่โกรธนี่จะได้แล้วเนี่ยนี่จะได้ ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเหยียบแล้ว เอาไปเนี่ย good boy good boy มากเลยครับนี่คือ
หมดเวลาเล่นสนละพี่ กลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย พี่พี่ พี่พี่อยู่ไหนอะ พี่ไหนวะ พี่ไหนเนี่ย พี่หายไปไหนเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ลูกจะต้องถูกกักบริเวณหนึ่งอาทิตย์ห้ามไปไหนมาไหนเข้าใจไหม
ครับ
แต่แค่เล่นกับเด็กวัยเดียวกันไม่เห็นจะต้องลงโทษเลย
เจ้าไม่ต้องมาทำเป็นพูดมากเลยนะ เดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าทีหลัง โทษฐานที่ให้ท้ายลูกข้า
ไม่นะไม่นะ
ขี้ขลาดจริงๆ พี่ ถ้าลูกยังขืนดื้ออย่างนี้นะ เราคงต้องได้เห็นดีกันบ้างนะ เจ้าก็รู้นี่ว่าเราเป็นพ่อมด ไม่มีมนุษย์คนไหนที่รับได้กับเรื่องนี้หรอก ทุกคนจะพากันหวาดกลัวเรา ลูกก็รู้นี่
ผมขอโทษครับพ่อที่ทำแบบนี้
เอามือลง ไป ลูกไปนอนได้ละ